อ้าว นะครับเนาะ เรามาเก็บบรรยากาศตอนกินข้าวป่านี่ครับ ที่ สน.หนองสะพังเหมือนเดิมครับผม นี่ครับผม ไอ้ท่าน ไอ้เบรกก่อนกินข้าวก็ได้ โอ้ย เมื่อยแอแลแล้ววันเนาะ นี่ครับเนาะ อ้าย อะไร โอ้ย ย่างตายแล้ววะ โอเคแล้ว
เมาแล้ว
มาเก็บภาพบรรยากาศการกินข้าวนะครับ ของบ้านเฮานะครับเนาะ นี่ครับผม นี่คุณปลัดครับผม นี่ครับผม โอเคครับผม นภพลครับ นภพล จักหน่อยนะครับ จักหน่อยนะ น่า โอ้ย น้ำตาจะไหลเหมือนเดิมครับ โอ้ ผมประกล้าศเอิ้นเพิ่น เพิ่นให้ผม <laughs> เพิ่นเมาเหล้า <laughs> อันนี้ครับผม อันนี้จะเป็นแนวอยากแนวกินนะครับเนาะ นี่ประมาณนี้ครับเนาะ นี่
ถามว่าผู้ใดเมาแถวนี้
โอ้ บ่มีผู้เมา บ่มีผู้ นี่ครับผม บรรยากาศการกินของเพิ่นเนาะครับเนาะ
ผู้ใดเมา เตะถิ่มดิ
ว่าคิดว่าจังซั่นนู่นนี่
เตะโทรศัพท์ถิ่มเนาะ
ว่าลองเถียงผมบ่เป็นหยัง บ่มีเรื่องกันโลด โอเคนะครับเนาะ ส่ำนี้แหละครับ
ได้อย่างนั้น